สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ Ghost of Tsushima นะครับ อ่า ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่ต่อจาก part สามนะ ไม่นี่ ไม่น่าจะ part สามมั้ง part โอเค อี พี ไหนก็ แล้วแต่ ลืมแล้วตอนนี้ เดี๋ยว ขอเล่นเกมก่อน โอเค ต่อจากเมื่อเมื่อวานนี้นะครับผม โอเค เล่นต่อไปเลยนะ โอเค กดเลย กดแล้วเนี่ย อยู่นะ คือ หัวขโมย นี่ไง นี่แหละ part สองนะ อันนี้ part สองไอ้ part สาม part สาม part สาม สองหรือ part สามนี่แหละ แน่ใจ มา ดูกันเลย กด X ประจันหน้านะ
I've come for Lord Shimura.
มามารับตัวท่านชิมุระ ไปที่ ตัดคอไปแล้ว โอ้โห ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว part สามแล้วกันนะเนี่ย part ที่แหละ part ตอนนั้นก็ part สองโอเค
I've come for Lord Shimura.
พอมารับตัวท่านชิมุระ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดปะ
Yuga
ไปดิ ปราสาทคาเดดะ คาเนดะ ไปดิ ไป
You did it!
จะทำสำเร็จ
Don't sound surprised.
อย่าประหลาดใจนักเลย
What's all that noise?
Not sure.
เสียงอะไรนะไม่ แน่ใจ
The Mongols fired them off at the beach.
พวกมองโกใช้มันอย่าละเอาอีกเกวเหรอเออ
What's all that noise?
Not sure. The Mongols fired them off at the beach.
มาดิอืมไม่พลาดอ่ะเขาเรียกว่าไม่พลาดอ่ะเอาดิเขาเรียกว่าไม่พลาดอะครับรออะไรอ่ะโอ้ยมาแล้วไปทางไหนอ่ะหยิบอะไรอีกอ่ะโอ้สวยแล้ว
Look out!
Keep moving! We can't retreat!
อีกแล้วโอ้มันตินนั่นน่ะ
What's all that noise?
Not sure. The Mongols fired them off at the beach.
นั่นเกินไปเลยไปเลย
Keep moving! We can't retreat!
โอ้โอ้อยู่นู้นโอ้โหเกือบแล้ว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 โอ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหอ๋อมีมีคนมาช่วยเราใช่ไหม
We can't keep going!
ไปต่อไม่ได้แล้ว
I have to.
ข้าต้องไป
Fall back.
ไปไป
Alone?
คนเดียวเหรอ
Keep the path clear. When I find Lord Shimura, we'll need a quick escape.
คอยเตรียม ทางไว้ให้พร้อม
I'll get the horses ready.
Do it.
ข้าจะตามม้าไป ดิ
If I'm not back soon, ride for the forest.
เราขี่ม้าเข้าป่าไปเลยโอ้โหโอ้ไอชุดเติมใช่ไหมเนี่ย อีกแล้วครับ มามาดิมาดิมา ต้องเติมก่อนต้องเติมก่อน เนี่ยมันหอกอ่ะ สงสัยเราต้องคลิกขวาแล้วมั้ง ไปดิ อ่ะอยู่ไหนอ่ะ ไปดิ อะไรอ่ะศพธนูเหรอ ก้มหลบโอ้โหก้มหลบอีกแล้ว อืม โอ้ไม่ไม่ไม่นั่นนะวะ อืม รอก่อนนะ อะไรล่ะ อืม โอ้ยเอาละเดี๋ยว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  หมอบก่อนหมอบก่อน มันมาอยู่เนี่ยตอนนี้ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยมันจะจะ
Challenge me!
เอาอีกแล้วเหรอ ไปดิตายไปเลย อืมไป อืม ไหวไหมไหวกันไหม โคตุนคาน ไอตัวนั้นปะไอตัวเดิมปะ นั่นไงว่าแล้วตัวเดิม
I am Jin Sakai,
ข้าชื่อชินซาไค
nephew of Lord Shimura.
หลานชายของท่าน ชิมูระ
I have come to avenge his honor.
ข้ามา เพื่อ ทวงเกียรติของท่าน
Jin?
จิน
Your uncle has told me much about you, Jin Sakai.
ลุงเจ้าเล่าเรื่องเจ้าให้ข้าฟัง จินซาไค
I will show him his nephew,
ข้าจะให้ท่าน ได้เห็นหลานชาย
broken and humiliated, begging to join the Mongol Empire.
ในยามที่ท้อถอย และอับอาย วิงวอนขอเข้าร่วมจักรวรรดิ จิน
This
ถึงเวลาตายแล้วท่านซาไค
is your time, Lord Sakai.
บอสใช่ไหมเนี่ยบอสใหญ่ โอ้ ย
Come here, little boy.
โอ้ มันหอกด้วยอ่ะตอนนี้
Your uncle is watching.
ลุงของเจ้าดูอยู่ มันเดียวไม่ได้เงี้ยวะนะ
Submit, Lord Sakai.
จำนนเสีย
Slit your throat. Enough.
พอก่อน
Surrender.
ยอมจำนนเสีย
Show your uncle how easily he can bring peace to your home.
แสดงให้ท่านลุง เจ้าได้เห็นว่าตนนำสันติสุข
Save yourself.
รักชีวิตตัวเองเสียบ้าง ตายไหมน่ะ โอ้โห โยนสะพานสูงขนาดนี้ น่าจะไม่รอดนะมั้งเฮ้ย
I failed.
รอด ถ้าทำพลาดอีกแล้ว
Again. Father.
ท่านพ่อ
Jin,
จิน
help me.
ช่วยข้าสิ
May your death benefit.
ขอให้ความตายของเจ้าเป็นบุญต่อสรรพสัตว์ แล้วก็ตาย ตายไปแล้ว พ่อของจินตายแล้วครับ พ่อของจินนะ
Lord Sakai.
ทันสักไค
Young master, it's time.
I'm coming, Yuriko.
นายน้อยได้เวลาแล้ว ไปเดี๋ยวนี้แหละ นี่ครับชุดของพ่อ
The whole island has come to mourn your father.
ของซา ไคนะอันนี้ ผู้คนทั้งเกาะมาเพื่อไว้
Can't you send them away?
อะไร
You must face them, Jin.
ท่านต้องเผชิญหน้าพวกเขา
You are now the master of Clan Sakai.
ตอนนี้ท่านเป็นปามุข
Yes.
ของตระกูลแล้วใช่
You're not alone, Jin.
ท่านไม่ได้อยู่ลำพัง
Your father is the wind at your back. Your mother,
ท่านแม่ของท่านคือ
the birds in the trees.
นกที่เกาะ ตามท่อน ไม้
And Uncle?
He will tell you
แล้วท่านลุงล่ะ เขา บอกว่าท่านเอง
at your father's pyre.
Thank you, Yuriko.
ขอบคุณนะยูริโกะ ภาษาแปลแม่งโคตรไว <laughs> โอ้โห
If you ever need guidance,
ยอดเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้กี่เฟรมนะ
Clan Adachi will help you.
โอ้โค้งคำนับด้วย จะโค้งไปไหนอ่ะ โอ้ เทียบเลยตอนนี้
Your father protected the people above all else.
บิดาเจ้า ปกป้องประชาชนเหนือสิ่งอื่นใด
A true samurai.
ก็เป็นซามูไร ดูการเดินนะครับ โอ้โห ยอด ยอดเลย
I couldn't save him.
ข้าช่วยเขาไม่ได้
I was a coward.
ข้าเป็นขี้ขลาดจิน
Jin, you are a samurai.
เจ้าคือซามูไร
He died
ท่านพ่อตาย
because of me.
ก็เพราะข้า
Your father fell in battle saving his only son.
บิดาเจ้าสิ้นชีพในการต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตลูก
His reward is a warrior's death.
รางวัลของท่านคือความตายเยี่ยงนักรบ
Now you
และบัดนี้เ จ้า
will carry on his legacy.
จะสานต่อมรดกของท่าน
Your father's spirit
วิญญาณของบิดา เจ้า
resides within this blade.
สถิตอยู่ในดาบเล่มนี้ จงรับไป
He is always with you.
อยู่กับเจ้าตลอดไป
Tomorrow,
วันพรุ่งนี้
you will come to my fortress
เจ้าจะมาที่ป้อมปราการ
as my ward.
ในฐานะเด็กที่ข้าอุปถัมภ์
Today,
สำหรับวันนี้
say goodbye to your father.
จงกล่าวอำลาบิดาเจ้าโอ้ตกมาสูงยังไม่ตายเหรอนะฮะ
Father,
ท่านพ่อ
how do I save?
ข้าจะช่วยท่านลุงได้อย่างไรตามสายลมไปนะครับผมผู้ชม โอ้มีกวางด้วยเหรอ กวางเรนเดียร์ป่ะ
Oh, come on.
มาสิเถอะนะฮะ
Yuna? Yuna.
อยู่นะ
Jin!
จิน
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
I found Lord Shimura.
ถ้าพบท่าน
I could have saved him.
ผมช่วยมาได้
But the Khan was there.
ถ้า หานไม่อยู่ด้วย
I failed my uncle.
ข้าทำให้ท่านลุงต้องผิด หวัง
At least you're in one piece.
อย่างน้อยเจ้ายังครบสามสิบสองนะ
I swore to protect this island with my life.
ข้าสาบาน และจะคุ้มครอง
But now the Mongols have stolen our home, killed our samurai.
เกาะ นี้ ฆ่าชีวิตเหล่า ซามูไร
You forgot what it's like to fight someone stronger than you.
จะลืมไปแล้วหรือ ว่าการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง
To feel weak.
ไม่
Sometimes when you're staring death in the face,
บางครั้ง เมื่อความตายมาอยู่ตรงหน้า
you have to do whatever it takes to survive.
คนเราก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด
The Khan expects to fight a war against the samurai.
คาดการไว้
He will anticipate our every move.
เรา ตามเคลื่อนไหวของเราได้ทุก อย่าง
Unless we find new ways to surprise him.
ยกเว้น เราจะหาวิธีใหม่ๆมาตลบหลัง
That's how we'll save Lord Shimura
นั่นแหละหนทางที่เรา จะกู้ตัวตนเราได้
and retake our home.
You'll need some help.
จะ
Riders.
ทหารม้าเหรอ
Khan's attack dogs!
There's too many of them! Hide! In the grass!
Which
อะไรมาเนี่ย โอ้โห
They must be searching for you.
พวกมันตามหาเจ้าอยู่ แน่เลย
Bastards scared off the horses.
They're samurai mounts,
พวกมัน เป็นม้าของซามูไร
trained to return to their masters.
ผ่านการฝึกให้ย้อนกลับมาหานาย
Nice trick.
ท่าท่าดี
The Mongols must be hunting you.
พวกมองโกต้อง ตาม ล่า
We should split up. I'll draw their attention while you escape.
เราควรแยกกันไป
I'm not leaving your side until we've saved my brother.
ข้าจะไม่ ไปจากเจ้า
First, I need to find more allies.
ก่อนอื่นข้าต้องหาพันธมิตรเพิ่ม
Trained warriors.
นักรบที่ผ่าน การฝึกฝน
Like Sensei Ishikawa
อย่างอาจารย์
and Lady Masako Adachi. They can help.
My brother can help too.
น้องข้าก็ช่วยได้เช่น กัน
Once we save him, you'll have the island's best blacksmith in your debt. He'll make whatever tool you need to save your uncle.
โอ้โหสุดยอดเลย
Something to scale the castle walls?
You dream it, Taka can make it.
Where are they holding him?
He was captured near Kechi.
Ride there and ask around. I'll join you soon.
Taka won't last long in the Mongol cage.
Yuna, We will save your brother.
And your uncle.
เอาละครับ ก็ไปช่วยน้องชายของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไปช่วยลุงด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Ghost of Tsushima องค์ที่หนึ่งชิงตัวท่านชิมุระฮะเล่นมาตั้งนานเพิ่งมาด่านหนึ่งเหรอ โอ้ my god <laughs> ชุดนักรบทางเดินทางเหมาะยิ่งกว่าสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไกลนะอืมอ๋อสมุดอันนี้อะไรเกาะซึชิมะเหรอนี่คือเรื่องราวเหรออ๋ออ๋ออันนี้คือเกาะเข้าใจแล้วอันนี้คือเกาะเนาะจีก่อนอยู่นู่นเนาะถามว่ามันเหมือนกับไปอะไรวะเดดเดดว่ะมันเหมือนกับเดดเดดอะไม่เหมือนกับเดดเดดอะแต่มันเก่าแก่กว่าเดดเดดนะก็ออกอ๋ออันนี้คือเอ้ยตลาดเหรอเฮ้ยตลาดสมัยก่อนปะเฮ้ยเชี่ยตัวแล้ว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 
Who will fight?
ใครจะสู้บ้าง เราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะครับ
Татаа эрэг дээр чам шиг гурвыг алсан.
ข้าผู้นำแล้ว อ๋อ มันมาไม่หนีอ่ะ เฮ้อ เจ๋งอืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ได้ระเบียงแล้วอันนี้คือตลาดเนาะแต่ว่ามันไม่มีคนอ่ะ อ๋อคนโดนฆ่าไปหมดแล้ว เปิดก่อนดิ โอ้โหที่นอนได้ ไปทางนู้นเหรอ แต่ไปอ๋อ ตายกันหมดแล้ว โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ อี พี นี้ก็จบลงแล้วครับรอ อี พี หน้านะครับผมโอเคไหม รอ อี พี หน้านะครับ ก็ อี พี ที่ สี่นะครับโอ้โหอันนี้เพิ่งต้นเรื่องเอง โอ้โหสุดยอด อี พี สี่เจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ของเรานะครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว